เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาต่อกันที่ dialogue ที่ 2 กันนะคะทุกคน Situation: Paul sees his friend Andy sitting on a bench under a tree. เหตุการณ์คืออะไรคะ เหตุการณ์นะคะ situation เหตุการณ์เนี่ยคือ Paul นะคะ เจอเพื่อนของเขาใช่ไหมคะ ที่ชื่อ Andy เนาะ sitting on a bench under a tree นั่งใช่ไหมคะ นั่งอยู่บนม้านั่งนะคะ ใต้ต้นไม้นั่นเอง Paul นะคะ ก็เลยเข้าไปทักใช่ไหมคะ Paul hi Andy แล้วก็มาเจอแล้วค่ะ ข้อ 6 ของเราอยู่ตรงนี้เลยนะคะ Paul น่าจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่ก็ถามอะไรสักอย่างหนึ่งถูกต้องไหมคะ แล้วแอนดี้นะคะ ก็ตอบว่า I've got a terrible headache. ฉันทำไมคะ headache คืออะไรคะ ปวดหัวถูกต้องไหมเอ่ยทุกคน มันแปลสลับกันนะคะ head คือหัว ache คือปวดถูกต้องไหมคะ headache ก็คืออาการปวดหัวนั่นเอง terrible นี่แปลว่าอะไรคะทุกคน terrible แย่นะคะ แบบแย่หรือว่าแปลว่ามากก็ได้นะคะทุกคน แบบเนี่ยแบบปวดหัวแบบมากๆเลยนะคะ ปวดหัวสุดๆนะคะ I have got a terrible headache เวลาเราปวดหัวนะคะ เราจะพูดว่า I am headache อย่างนี้ไม่ได้นะคะทุกคน เราต้องพูดว่า I have got a headache ฉันปวดหัวนะคะ หรือว่าเราจะพูดว่า I have a headache นะคะ ฉันรู้สึกปวดหัวจังเลยอย่างนี้นะคะ มาดูกันเถอะ ข้อ 6 นะคะ choice แรกนะคะ It's nice to meet oh no I'm sorry It's nice to see you. Where have you been? Choice 2นะคะ Glad to meet you. Where you like to go now? Choice 3นะคะ You don't look well. What's the matter? Choice 4นะคะ How about you? I'm so sorry you are ill. แล้วก็ choice 5นะคะ What have you done? Why do you have a headache? อ่ะ ข้อแรกนะคะ It's nice to see you นะคะ ยินดีที่ได้เจอนะคะ แบบดีจังเลยที่ได้เจอคุณนะคะ ดีจังเลยที่ได้เจอ Where have you been นะคะ คุณไปที่ไหนมานะ Choice 2นะคะ glad to meet you นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ แปลได้ใกล้กันมากเลยนะคะ เช่นแบบดีใจนะที่ได้เจอนะคะ อันนี้ดีใจนะคะ glad ดีใจที่ได้เจอนะ Would you like to go now ไปกันเลยไหมนะคะ ไปกันเลยไหม Would you like to do something นี่ใช้ได้บ่อยนะคะทุกคน Would you like แล้วก็บวก verb infinitive นะคะ เช่น Would you like to take a break นะคะ อยากแบบไปพักหน่อยไหม ไปพักกันไหมอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ Would you like to go now ไปกันเลยไหมนะคะ ที่บอกว่า verb infinitive เนี่ยก็คือ verb ที่ไม่ได้เติม s หรือ es นะคะ เช่นตรงนี้เองก็คือ go ใช่ไหมทุกคน หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะ swim เมื่อกี้ โอ้ย swim ไม่มี e นะคะ มาจากไหน มั่วไปแล้ว swim นะคะ หรือว่าเมื่อกี้ที่บอกว่า take นะคะ ปกติเนี่ยเราอาจจะเติม s หรือ es ได้ถูกต้องไหมคะที่ verb แต่ว่าถ้าเป็น verb infinitive นี่ก็คือล้นๆนะคะ ทุกคนห้ามเติมอะไรเด็ดขาดนะ choice 3นะคะ You don't look well. What's the matter? เธอดูไม่ค่อยดีเลยนะ เธอดูไม่ค่อยโอเคนะคะ เธอดูไม่ค่อยดี ไม่โอเคนะคะ อันนี้นี่ไม่ใช่สวยไม่สวยนะคะ ทุกคน แต่ว่าเหมือนแบบเหมือนแบบเราเจอเพื่อนแล้วสภาพแบบเปื่อยมากเลยนะคะ แบบไม่ได้แล้วนะคะ เธอแบบดูไม่ค่อยดี ดูไม่ค่อยโอเคเลยนะ What's the matter เป็นอะไรหรือเปล่านะคะ มีอะไรหรือเปล่านะ ประโยคนี้ก็ใช้ได้บ่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคน ถ้าเราเจอเพื่อนเนี่ยแบบดูสภาพไม่ไหวแล้วนะคะ เราก็สามารถถามได้นะ What's the matter ไม่ใช่ มันไม่ใช่ประโยคแบบหาเรื่องนะคะ แบบ เฮ้ย แบบมีปัญหาหรอ อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่นะคะ แต่เป็นแบบ What's the matter แบบมีอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า อย่างนี้นะคะ อยากเล่าอะไรไหมนะ Choice 4นะคะ How about you? I'm so sorry you are ill. Choice ที่4นะคะ How about you? I'm so sorry you are ill นะคะ อันนี้นะ How about you นะคะ ก็คือแบบเธอเป็นยังไงบ้าง I am sorry you are ill ประโยคนี้นะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าเขารู้สึกขอโทษนะ มันแปลตรงตัวไม่ได้นะคะ มันเป็นวัฒนธรรมของชาวต่างชาติเขาเนาะที่เขาใช้ภาษาอังกฤษนะคะ มันจะแปลประมาณแบบเสียใจด้วยนะที่ได้ยินเรื่องนี้ หรือว่าแบบอ้าวไม่เธอไม่สบายหรอเราเวลาเราได้ยินเพื่อนพูดว่าไม่สบาย หรือว่าแบบเกิดอะไรที่ไม่ดีขึ้นกับเพื่อนเรา หรือว่าคนที่เรารักนะคะ เราก็จะแบบเอ้ยแบบรู้สึกไม่ดีไปด้วยใช่ไหมคะ มันก็อาจจะเป็นการแสดงแบบความเป็นห่วงความเห็นใจนะคะ แสดงความเห็นใจว่าแบบอ้าวไม่สบายหรออะไรเงี้ย เป็นอะไรมากหรือเปล่า แบบเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ เขาอันนี้ก็แบบว่า เออแบบ โอ๊ยขอโทษด้วยนะ แบบไม่สบายหรออย่างงี้นะคะ ไม่ใช่การขอโทษที่แบบทำผิดแล้วขอโทษอย่างงี้นะคะ แต่ว่าใช้ได้ตลอดเลยนะ ถ้าสมมุติว่าเรา มีเพื่อนเรานะคะสมมติสุนัขของเพื่อนเรานะคะตายนะ เราก็สามารถพูดได้ว่า oh I'm sorry to hear that นะคะ sorry แบบเออแบบอ้าวหรออะไรเงี้ยแบบเสียใจด้วยนะอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าเพื่อนเราสอบตกนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมเราก็แบบ oh you did great เธอแบบทำได้ดีแล้ว I'm sorry to hear that อย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบแบบ เออแบบ ไม่ใช่เสียใจด้วยนะ แต่แบบเออแบบแสดงความเห็นใจนะคะทุกคน แล้วก็choice 5นะคะ What have you done? Why do you have a headache? อันนี้ก็คือเธอไปทำอะไรมานะคะ What have you done? เธอไปทำอะไรมา เธอเป็นอะไรเนี่ย เธอไปทำอะไรมานะคะ ทำไมนะ why ก็คือถามเหตุผลใช่ไหมคะ ทำไม ถึงปวดหัวล่ะ มาดูกันนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่า Hi Andy เขาไปทักเลยใช่ไหมคะ อ้าว สวัสดี Andy เขาก็พูดอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นเนี่ย Andy ก็ถึงตอบนะคะว่าเขาปวดหัวถูกต้องไหมคะ I went to bed very late last night นะคะ ก็คืออะไรเอ่ย เขา went to bed ก็คืออะไรคะ ไปเตียงหรือเปล่าคะ ไปนอนนะคะ ถูกไหม ก็คือแบบเขาไปนอนนอนนะคะ เขานอน very late นะคะ late แปลว่าอะไรเอ่ย สายใช่ไหมคะทุกคน ก็คือนอนดึกนั่นแหละทุกคน นอนดึกนะคะ เมื่อคืนเนี่ยนอนดึกมากเลย ตอนนี้ก็เลยปวดหัวสุดๆนะคะ แย่มากๆเลยนะ มาดูกันนะคะ เราจะตัด choice ไหนดีนะทุกคน choice ไหนดี แอนดี้ เขาตอบใช่ไหมคะว่าเขาปวดหัวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย choice ไหนตัดเลยคะ choice 4ใช่ไหมคะ How about you? I'm so sorry you are ill นะคะ How about you นะคะ ปกติเนี่ยก็จะมี คนถามเราก่อนใช่ไหมคะว่าแบบhow are you today อย่างเงี้ยเราก็ตอบ I'm fine, how about you แล้วเธอล่ะอย่างงี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ประโยคหลังนะคะ I'm so sorry you are ill นะคะ อยู่ดีจะมาแบบ Hi Andy แบบเอ้ยขอโทษนะเธอไม่สบายอะไรอย่างงี้นะ ไม่ใช่ถูกต้องไหมคะ เราแค่เห็นเพื่อนเฉยๆนะ เราก็ไม่น่าจะเขายังไม่ทันพูดเลยนะว่าเขาปวดหัวนะคะ เพราะฉะนั้น choice 5ก็ไม่ได้ถูกต้องไหมคะ What have you done? Why do you have a headache? อันเนี้ยมันต้องถามทีหลังถูกต้องไหมคะ ตรงเนี้ยถ้าพอถามตรงนี้แทนนะคะ สมมุติแอนดี้พูดแล้วนะคะว่า I've got a horrible headache นะคะปวดหัวมากเลย แล้วพอเนี่ยจะพูดว่าอ้าวไปทำอะไรมาล่ะทำไมถึงปวดหัว แล้วแอนดี้ก็ถึงตอบว่าเออเมื่อคืนไปนอนดึกมาอย่างเงี้ย ก็ถึงจะได้ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แทนนะคะ มันก็ไม่ได้เนาะ ถ้าจะเป็น choice นั้นนะมันต้องมาอยู่ตรงกลางนี้แทนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้นะ ลบไปเลยนะคะ เป็นไปไม่ได้นะ ก็ตัด choice 5ไปแล้วนะคะ choice ไหนดีทุกคน choice 1หรือเปล่าคะ It's nice to see you. Where have you been นะคะดีใจจังเลยที่ได้เจอเธอไปไหนมาพอถามเธอไปไหนมานะคะ แล้วแอนดี้ก็ตอบว่าอุ๊ยปวดหัวมาก ก็ไม่น่าใช่ถูกต้องไหมคะ เขาก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ถ้าเขาถามแล้วเขาก็ตอบอย่างนี้นะคะ ถ้าถามว่าไปไหนมาเนี่ย เวลาตอบก็ต้องตอบก่อนใช่ไหมคะว่าไปที่ไหนมา ไม่ใช่มาตอบว่าปวดหัวถูกต้องไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีก choice หนึ่งที่ตัดได้คืออะไรคะทุกคน choice 2ถูกต้องไหมคะ Would you like to go now? ไปกันเลยไหมนะคะ Glad to meet you โอ้ยดีใจจังเลยที่ได้เจอไปกันเลยไหมนะคะ แล้วอันนี้ก็ตอบ โอ้ฉันปวดหัวมากอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ควรจะตอบใช่ไหมคะว่า no I wouldn't นะคะ แบบเอออย่ายังไม่ไปอย่างนี้ฉันปวดหัวมาก แบบนี้ถูกต้องไหมคะ มันถึงจะถูกนะ มันถึงจะสมบูรณ์นะคะ อยู่ดีจะมาตอบว่าโอ้ยปวดหัวอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ทุกคน ถ้าถามว่าจะไปไหมก็ต้องตอบก่อนนะว่าจะไปไม่ไป ก็สามารถตอบได้ว่าไม่ไป เพราะปวดหัวอย่างนี้ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เขาก็ไม่ได้ตอบเลยเนาะ เรียบร้อยนะคะคำตอบของข้อ 6 นะคะ คือ choice อะไรเอ่ยทุกคน choice 3ถูกต้องไหมคะ เขาเห็นแอนดี้แล้วนะคะเขาพูด Hi Andy, you don't look well. What's the matter? นี่แอนดี้เธอแบบดูแบบไม่ดีเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่าถูกต้องไหมคะ choice 3นะ นี่เลยนะคะ ทุกคนชัดเจนนะตรงนี้ Hi Andy, you don't look well. What's the matter? อ้าว สวัสดีแอนดี้ เธอดูไม่สบายเลยนะเธอดูไม่ดีเลยนะ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ แอนดี้ก็เลยตอบว่า เออ I've got a terrible headache ฉันปวดหัวมากนะคะ เมื่อคืนเนี่ยนอนดึกไปนะคะ เรียบร้อยนะ ข้อ 6 นะคะ เราก็ได้คำตอบแล้วเนาะ เป็น choice 3 นะคะ ทุกคน You don't look well. What's the matter นั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้า มาดูความรู้ช่องเรานะคะ